ครบรอบ1 ปี วันไอไบรตัน วันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 แล้วเจอกันนะคะ ครบรอบ1 ปี วันไอไบรตัน วันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ครบรอบ1 ปี วัดไทยไบรตัน อาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลยค่ะรวมพลังค่ะ สู้ๆพลังรวมเป็นหนึ่งสาธุ